โอเคครับ จากช่างแมวไล่สักพักนะครับ ก็รู้ละตำแหน่ง ไอซี
ต้องมีธุระอะไรวะถ้ามีได้บอกเขา
นะครับ ไอ ซ
นี่แหละเขาไปี มาตั้งแต่เขาแวะมาเล่นเนี่ย
แปดสองสาม นะครับ ก็คือ
แต่แรกเล่นผมไม่รู้
ขาบนนะครับ ขาบน
ผมได้ข่าวว่า
ไม่แน่ใจเป็นขาหนึ่งนะครับ
จะมาเมื่อคืนเช้ามาถึงแล้ว
ไฟเลี้ยง
ขี่รถกลับไปเลยเขาต้องทำงาน
ไฟเลี้ยงอยู่ที่
แต่มาธุระอาจจะขับรถมาให้ใครอะไร
หกจุดสองหรือห้าห้าจุดเจ็ดแปด
เออเราก็ไม่รู้นะ
นะครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่านี่แว่วๆ
แล้วก็ขาที่สองนะครับ สามจุดสอง
ไปแล้วเดี๋ยวผมไปกราบก่อน
อ่าตัวนี้เป็น
นะโชคดีโชคดี
ตอนนี้ก็มีคนคนที่ชื่อตูนที่วิ่งรถพระรามสองที่ดูแลประเทศดีๆใหญ่
อ่า ตัวนี้นะ ขากลางนะฮะขากลางของ ไอซี
จำได้ไหมครับ
ตัวทุกตัวใหญ่
อ่าไอ
ใช่ขับรถพระรามสอง
ซีแปด
ตอนนี้เขาไปขายลาบขายน้ำตกอะไรแถวโคราชอ่ะ
แปดสองห้านะฮะ
แถวโคราชอะนะ แถวตัวเมืองโคราช
อ่า สามจุดสอง โวลต์นะครับ
เขาขายกับข้าวข้างทางอ่ะที่ทำแบบเป็นเต็นท์ทำอะไร
ก็หลังจากเช็คแล้วก็เป็น ไอ ซีไฟมา
เขาไปทำได้หลาย
แล้วทำไมเขาไม่ขับเลย
เลี้ยงขา
แล้วแต่บอกจะลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูมั่งไงขับรถมาหลายปีแล้ว
ไอซีวันชิปนะครับไอซี ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ
เขาบอกไปขายไปขายเดือนแรกๆดีมากเลย
อ่าไล่น่าจะประมาณขาเก้านะครับ
มาก็ช่วงเข้าพรรษาเมื่อกี้ก็ห้ามขายอะไร
ขาเก้าไฟ สามจุดสองโวลต์นะครับ
ห้าม แอลกอฮอล์อะไรก็บอกเงียบ
แล้วก็มาเลี้ยงอ่า
มาไม่รู้เสียอยู่เขาบอกตอนนี้ก็เลยเซียอยู่
ไอ ซี Memory ตอนนี้ ไอ ซี อ่า ตัว ไอ ซี หนึ่งสอง นะครับ ที่อยู่ใกล้ tuner นะครับ ตัวเนี้ย สามจุดสาม โวลต์นะครับ ตัวเป็นตัวชุดนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ ขาน่าจะประมาณ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นขาเก้านะครับ ขาแปดน่าจะมาขาแปดนะฮะ ขาแปด สามจุดสอง นะครับ ขาแปด พวก Data Serial Clock Serial Data ต่างๆก็ Serial Data ก็ สอง สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วก็ Serial Clock หนึ่งจุดเก้า โวลต์นะครับ ดี ซี ที่วัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอล ได้นะครับ ไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับ อืม แล้วก็ การตอนนี้ก็คือมีอยู่ว่านะครับ มัน ภาพจะไม่ชัดนะครับ ทีก็ไม่มีสี กดรีโมท กดรีโมทก็เปลี่ยนช่องไม่ได้ บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้นะ อืม
แต่มันบ่ดังเพราะว่าจังได
อืม
เดี๋ยวมันบ่มี
แล้วก็ไอ้ส่วน ไอ ซี Pin Amp Pin Amp ก็เป็น ไอ ซี สาม อืม สาม ไอ ซี สามศูนย์สอง ตัวนี้ฮะ ตัวบน ตัวนี้ก็วัดไฟได้ ขาบนน่าจะเป็นขาหนึ่งนะครับสิบสองโวลต์นะครับ ไม่แน่ใจนะครับปิ้นอยู่อีกด้านหนึ่งอยู่ สองโวลต์ขาสอง ก็สิบสองนะครับ ขาสามก็สิบสอง ขาสี่ศูนย์นะครับ ขาห้า สี่จุดสี่นะครับขาห้า สี่จุดสี่ ขาห้า ขาหกก็สี่จุดสี่นะครับ ขาเจ็ด สิบสองจุดสาม ขาแปด สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ขาแปดนะฮะ
ฮะ
สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด
ตุนตุนขับรถผมไปดิไปเอามัน
ไฟเลี้ยง
ขับรถผมไป
ไอ ซี มันชิปก็น่าจะปกตินะครับเช็คแล้ว
กุญแจอยู่ในรถอ่ะ
เหมือน ไอ ซี Memory มีปัญหานะครับเพราะว่า
นั่งอะไรไป
มันเพี้ยนๆนะครับเกิดจากไอ
ก็ขับไปดิ
ขาของ ไอ ซี แปดศูนย์สาม เนี่ย เอ้ย ไอ ซี แปดสองสาม เนี่ยมันมันหลุดหลวมอยู่นะครับ
อะไรอ่ะ
ตอนเมื่อกี้ที่ลองทำ ไม่แน่ใจนะครับ มันเชื่อมทั้ง
มิกเซอร์บอกเขาจะได้
ไอ ซี วันชิป แล้วก็เชื่อมคำสั่ง ไอ ซี Memory ตัว ไอ ซี Memory
มิกเซอร์นี่ชุ่มฉ่ำเลยมาก
ตัวนี้ถ้าถอดออกจะ เปิดไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวช่างใหม่จะเปิดจะถอดให้ดูนะครับ จะลองถอดให้ดู เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ
ดูที่เบียร์แล้วมันยางขาดเปล่า
จะลองถอดเอาเท่าที่เห็นนะครับ ใส่ลองถอดนะ เหมือนมัน เชื่อมต่อคำสั่งไม่ได้ ดูดู ขาตกความร้อน สั่งรีโมทอะไรก็ไม่ได้ตอนแรกได้ มันร้อนแล้วไม่ได้หรือเปล่า งงเหมือนกันนะการนี้ ซ่อมมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องลอง เปลี่ยน ไอ ซี Memory ดูนะตัวนี้จะมีทั้งข้อมูล Data ต่างๆนะครับ นี่ใช่ไหมถอดออกแล้วนะฮะ ถอดแล้วลองเปิดนะฮะเสียบปลั๊ก ปลั๊กเปิดดูนะ ไฟนะครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ
เอ้า ไปเปลี่ยนฝาครอบน้ำจ่ายก่อนก็ได้ไปไปเจ็ดไปเป็นอย่างไป
จะไม่ จอจะมืดนะครับ ดูไฟกัน ไฟห้าโวลต์มานะครับ ไฟ สามจุดสอง มานะครับ น่าจะพอเห็นนะครับ สามจุดสอง มา ตัวนี้เป็นห้าโวลต์นะครับถ้าถอดแล้ว สามจุดสอง อ่า นี่กาว เข้าห้า regulate ออก สามจุดสอง สามจุดสาม โวลต์นะครับ ว่า ไอ ซี มีปัญหา ตัวนี้มาถึง ไอ ซี ได้ สามจุดสอง โวลต์นะครับ มันจะเสีย Data ถ้าถอด ไอ ซี ออกจะอยู่ สาม โวลต์นะ Serial Data Serial Clock ก็ สาม โวลต์ อันนี้ก็เป็นศูนย์ แต่จอมืดนะครับ ไฟหลอดไฟ แอล อี ดี จะติด ก็จะติด ลองคำสั่งกดรีโมทดู ที่ standby นะครับ สั่งรีโมทไม่ได้นะ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ โอเค ใส่ ไอ ซี Memory กลับนะครับ ไฟกันไฟค้างอยู่ สามจุดสามค้างอยู่ไหม ไม่ค้างนะครับ โอเคใส่ ไอ ซี กลับนะครับ ให้ตรงนะครับ อาจจะเป็น service เข้า service mode แต่ปัญหามันกดรีโมทไม่ ไม่ได้กด เพี้ยนๆนะครับการ เป็น หลายอาการในตัวในอาการเดียวในเครื่องเดียวเลย การเครื่องรวนๆเลยนะครับเนี่ย ภาพไม่ชัด เนื่องจาก ไอ ซี Memory มีปัญหาหรือ One Chip มีปัญหานะครับ เดี๋ยวต้องเข้า Service Mode ดูนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้มันสั่งเข้า Service ก็ไม่ได้ ใส่ต้อง ลองเปลี่ยนแล้วว่า ขยายดูนะ โอเค ช่างจะวัดไฟให้ดูทีนะครับ เปิดแล้วครับ เปิดก็จะติดนะครับมีภาพ เสียงก็น่าจะมีนะครับ แต่ภาพไม่ชัดนะครับ ไฟ ขาแปดของ ไอ ซี Memory ก็ สามจุดสอง โวลต์ ครับ ตรงคำสั่งรีโมท ลองกดรีโมทดู ตรง ไอ อาร์ นะ ไอ อาร์ ใส่น้อยๆ
ฝากรอบอยู่หน้ารถอ่ะ อ๋ออยู่อยู่หน้ารถ
ใส่ไปก็จะสั่งรีโมทได้นะครับ แต่ว่าช่องไม่เปลี่ยนนะ อยู่คงที่นะ กด คำสั่ง ไอ อาร์ ไฟแรงไฟเปลี่ยนนะฮะ ไอ อาร์ ตัวนี้เข้าที่ขา ขาสองของ ไอ ซี วัน chip นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงนะฮะ แต่ว่าภาพไม่เปลี่ยนแปลง คีย์กดก็เหมือนกันนะครับสั่งงาน ปุ่มกดได้แต่ ภาพไม่เปลี่ยน ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ การเป็นส่วนมาก ก็น่าจะมีสองอย่างครับ ผมต้องเปลี่ยนตัวถูกก่อนก็ หนึ่งต้องหาคู่มือสวิตช์มาเข้าดู และสองก็เปลี่ยน ไอ ซี Memory ตัว ไอ ซี หนึ่ง ไอ ซี หนึ่งหนึ่งสองนี่ครับ เป็น Memory ของ LG ตัวนี้ โอเค จะประมาณนี้ช่างแม็กก็ค่อยหาอะไรข้อมูลอีกที ช่างแม็กก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อม ทีวีจอแบนยี่สิบเก้านิ้วของ LG นะครับก็เป็นแนวทางให้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ ในการที่จะตรวจเช็คซ่อมนะครับ ก็ไล่ประมาณนี้ต้องหาอะไรดูอีกทีนะครับสวัสดีครับ